กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าทำไมถึงเติม Robux กันนะครับ ผมจะบอกก่อนอย่างหนึ่งว่าผมไม่ได้ขอ ขอพ่อแม่เติมนะครับ ผม เรียกว่า อืม อะไรวะ ทำงานครับ ทำงานก็คือ ทำงานวันลอยกระทงแบบเก็บ เก็บ อ่า เก็บสายไฟเก็บอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็อีกงานนึงก็คืองานสะพานครับ งานสะพานข้ามแม่น้ำแควนะ ใครรู้จักก็น่าจะรู้ดี ก็เอาไปวางเก้าอี้ใส่ผ้าอะไรประมาณนี้เลยครับ นั่นแหละ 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 แล้วก็ได้มาเลยสองร้อยบาท นี่เดี๋ยวผมหาให้ก่อน นี่ อันนี้ การเข้าถึงก่อนเวลา มันสองร้อยเก้าเก้า ผมก็ต้องเติม Robux เอิ่ม เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลัง นี่ ผมเติมมาในนี้ เหลือเก้า Robux คือไปซื้ออันนั้นอะเนี่ย อันเนี้ยสองร้อยบาท ได้สี่ร้อย Robux แล้วผมอะแล้ว แต่พอเติมไปมันได้ห้าร้อย Robux ก็ดีแล้วแหละ จากนั้นผมก็ ไปซื้ออันนั้น แล้วก็มันเหลือสองร้อยหนึ่งบาท สองร้อยหนึ่ง Robux ก็เอามาซื้ออันนี้ ซื้อตัวละคร แต่งตัวละคร หลังจากนั้น ผมก็เข้าเกม เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไง เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวแล้วกัน นี่ skin คือ skin คืออันนี้นะครับ เฮ้ย จะไม่ทันกดเลย นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอข้ามไปตอน ulti เต็มเลยแล้วกัน โอเคครับทุกคนผม ได้ละ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง สาม สอง หนึ่ง เอาอีกแล้วค้าง ต้อง รอ skill สามครับ อันเนี้ยถึงจะสามารถใช้ได้ เอาเฮ้ยใช้ไม่ได้เหรอ เอา ตอนนั้นยังใช้ได้อยู่นี่ เอ้ายังไม่ติดเลย เอ้าทุกคน มันบั๊กอ่ะ ทำก็ประมาณนี้ละมั้ง โอเค ผม ไม่สามารถหันหน้าได้ มันไม่หันหน้า มันไม่ให้หันหน้าเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย เออ แล้วก็ ขอขอบคุณที่ดูจนจบ แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้เสียงดังก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่า ผมไม่ได้ลดเสียงเอาไว้ เอาเป็นว่า อืม เดี๋ยวหาท่าที่น่าจะดีกว่านี้ก่อน ท่า มีแต่ท่าสองคนน่ะ เฮ้ยไม่ใช่ นี่ โอเคแล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ บายบาย